โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูแลนคา ณ บ้านท่าหินโงม หมู่ 1 ถนนสายท่าหินโงมเมืองชัยภูมิ ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิเขต 1 เปิดทำการเมื่อปีพุทธศักราช 2513 มีเนื้อที่ 40 ไร่ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านท่าหินโงม บ้านแจ้งเจริญ บ้านวังน้ำเขียว และบ้านใหม่บัวงาม คติพจน์ ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน คำขวัญ สุขภาพดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรม นำประชาธิปไตย เอกลักษณ์ นาฏศิลป์ดีเด่น เน้นเทคโนโลยีมีชีวิตที่พอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้มง่ายไหว้งาม จำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าหินโงม ปีการศึกษา 2563 ซึ่งแยกตามระดับชั้นมีจำนวนดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล 2 จำนวน 26 คน ระดับชั้นอนุบาล 3 จำนวน 27 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 41 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 43 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 39 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 32 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 31 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 33 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 59 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 73 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 46 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 450 คน โรงเรียนบ้านท่าหินโงมได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจในระดับชาติดังนี้ รางวัลเหรียญเงิน สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โครงการประกวดหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐโอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562 รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียนด้านวิชาการ โรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลต้นแบบโรงเรียนสุขภาวะ โครงการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ หุบเขาภูแลนคา จังหวัดชัยภูมิ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันรำวงมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กาบยานี 11 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562
เลยไหม ไม่ใช้ทั้งหมดไหมลูก ไม่ มันเท่ากัน
สรุปผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดังนี้ ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มขึ้น 5.36 โรงเรียนบ้านท่าหินโงม มีรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่าง คือ การนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา โดยใช้รูปแบบ TCARE Model T Teamwork ท่าหินโงม ทีมผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านท่าหินโงม คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงานต้นสังกัด ภาคีเครือข่าย C Concept แนวคิดการนิเทศแบบร่วมพัฒนา Cooperative Development Supervision คือปฏิสัมพันธ์ทางการนิเทศ ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และครู ในกระบวนการนิเทศการศึกษาที่มุ่งแก้ปัญหา และพัฒนาการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคนิคการนิเทศการสอนเป็นปัจจัยหลัก บนพื้นฐานของสัมพันธภาพแห่งการร่วมคิด ร่วมทำ พึ่งพา ช่วยเหลือยอมรับซึ่งกันและกัน ให้เกียรติและจริงใจต่อกัน ระหว่างผู้นิเทศ ผู้สอน และคู่สัญญา เพื่อร่วมกันพัฒนาทักษะวิชาชีพ อันจะส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา กระบวนการนิเทศการสอนแบบร่วมพัฒนามี 9 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คู่สัญญาตกลงร่วมกัน ขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์ปัญหาการเรียนการสอนร่วมกัน ขั้นตอนที่ 3 กำหนดวัตถุประสงค์ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนา ขั้นตอนที่ 4 วางแผนการสอนและผลิตสื่อ ขั้นตอนที่ 5 วางแผนการนิเทศการสอน ขั้นตอนที่ 6 สอนและสังเกตการสอน ขั้นตอนที่ 7 วิเคราะห์ผลการสอนและผลการสังเกตการสอน ขั้นตอนที่ 8 ให้ข้อมูลป้อนกลับซึ่งกันและกัน ขั้นตอนที่ 9 วางแผนการสอนและการนิเทศการสอนอย่างต่อเนื่อง A Action การดำเนินการตามขั้นตอน PDCA R Reform การเปลี่ยนแปลงพัฒนาที่ดีขึ้น มีผลการดำเนินงานพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นแบบอย่างที่ดีได้ E Excellent นักเรียนมีความรู้รอบด้าน สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข มีประสิทธิภาพ เพื่อ Smart Student โดยมี Flowchart การปฏิบัติงาน วิธีดำเนินการ 1. ประชุมวางแผนการทำการนิเทศการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระ วิเคราะห์ภาระงาน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ศึกษาสภาพปัญหาความต้องการของผู้รับการนิเทศ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการนิเทศภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ 3. ประชุมคณะกรรมการดำเนินการนิเทศภายในกลุ่มสาระ 4. ให้ครูผู้รับผิดชอบการนิเทศเลือกวัน เวลา ที่จะรับการนิเทศภายใน 5. ดำเนินการนิเทศภายในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กำหนดวิธีการสร้างเครื่องมือ ระบบนิเทศการศึกษา กระบวนการจัดการเรียนรู้ 6. สรุปผลการดำเนินการนิเทศภายใน ประเมินผลการนิเทศ 7. รายงานผลการนิเทศภายใน เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ระบบการนิเทศ ผลสำเร็จที่ได้และการนำผลไปใช้ ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนร่วมและความสัมพันธ์อันดีในการจัดการศึกษาร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านท่าหินโงม ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชนองค์กรต่างๆ และหน่วยงานต้นสังกัด ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูมีส่วนร่วมและความสัมพันธ์อันดีในการจัดการศึกษา ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านท่าหินโงม ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชนองค์กรต่างๆ และหน่วยงานต้นสังกัด ด้านผู้เรียน ผู้เรียนทุกคนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านชุมชน ผู้ปกครอง ชุมชนองค์กรต่างๆ และหน่วยงานต้นสังกัด มีความพึงพอใจต่อคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าหินโงม 1. โรงเรียนบ้านท่าหินโงมได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน 2. โรงเรียนบ้านท่าหินโงมได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรต่างๆ และหน่วยงานต้นสังกัดในการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้บรรลุตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา 3. โรงเรียนบ้านท่าหินโงมสามารถเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษา 4. โรงเรียนบ้านท่าหินโงมได้รับรางวัลจากการแข่งขันกิจกรรมต่างๆ ในระดับชาติ 5. โรงเรียนบ้านท่าหินโงมได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ประจำปี 2563 โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ